ซึ่งก็เป็นคนญาติโยมแถวบ้านเฮาเนี่ยนะแต่ไปยักการทำงานในหัวห้องท้องเมืองในกรุงเทพพร้อมด้วยญาติโยมทางบ้านดอยแก้วแม่สาว หลายที่ได้จัดองค์พระป่าสามัคคีมาแต่กองหนึ่งก็จะต้อนถวายในตอนบ่ายนี้ นั้นในโอกาสนี้ก็ญาติโยมกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วก็พักผ่อนก่อนตามอัธยาศัยเนาะ ตามอัธยาศัยก็เดี๋ยวโตนะเอาพ่อโตไอ้คำให้ฟังเทศน์อันนี้ส่งสลากพัดอันนี้ส่งสลากจบลงเขาก็จะได้ ถวายตาพกเตื้อนะ ดูพระสงฆ์องค์เณรแล้วก็ประมาณ100 กว่ารูป100 กว่าตนที่จะมาโปรดเมตตารับทายทาน แต่ต้นสลากเขาก็มีประมาณ80-90 กว่าต้นแล้วนะขาดไปหำฟังส่วน แม้ญาติโยมท่านใดจะรับร่วมนะเป็นเจ้าภาพออกต้นออกเบอร์ตัวเนอะ มีตั้งหน้าวิหารขาว
กลับได้กะฮะเนาะ
นานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาวาลการโอกาสนี้ดิถีวิเศษเหตุนี้นั้นเล่าปาลบถึงซึ่งการแก่ตนตัวครอบครัวของโยมเจ้าทั้งหลายดังผู้ข้าได้เอ่ยนามตามแสลงหมายตานมาแล้วเกิดบุพกุศลเจตนาแห่งกล้าได้สละกิลปัจจัยวัตถุไตยตานตามที่มาหาได้เอามายกพระบรรณาเพื่อแผ่แน่นำตานในงานตานสลากพระกองสถานปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยน้อยบุญกุศลบารมีกิยการของเจ้าทั้งหลายมีน้อยมากได้ระลึกนึกขึ้นใจ ไหลแล้วออกปากหากด้วยประการจันใดจะมีจันทุขอให้ปันอุดมสมสุยังจุประการจุอันอันนั้นจุงจักมีสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสลังวัตตานังนิพพานังปรมังสุขัง
เอ อ ไผ่ที่ไปนั่งรถสีแดงน่ะไปนั่งหลังคามันจะบวม <laughs> ขอสุมาเถอะ <laughs> รถมันใหม่อยู่ มันจะบวมหัว เจ้าของรถเปิดบอกเงินเนาะ